สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านนะครับพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบห้า จากวันนี้ เจ็ดสิบ เรื่องแรกต้องพูดถึงข่าว SEC ยื่นอุทธรณ์บริษัท Ripple นี่นะครับ ข่าวนี้บอกว่า SEC ยื่นคำร้องเพื่อขออุทธรณ์ให้ศาลเนี่ยเปลี่ยนคำตัดสินในการจัดประเภทของ XRP Token นะเท้าความสั้นๆ ตอนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ศาลตัดสินว่าอะไร XRP Token ที่ขายบน Exchange ที่พวกเรานักลงทุนแลกกันเนี่ย ไม่ถือเป็น Security ส่วนที่บริษัท Ripple ขายให้สถาบันการเงินถือเป็น Security ศาลสั่งให้ Ripple เนี่ยจ่าย SEC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เรื่องนี้ควรจะจบแต่ไม่จบ เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อน deadline วันที่ สิบห้า เที่ยงคืนเวลาท้องถิ่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย หน่วยงาน SEC นำทีมโดยประธานแกรี่ ยื่นอุทธรณ์เนื้อเนื้อใจความของการอุทธรณ์เนี่ยเขาเขียนว่า lower court misinterpreted securities laws requesting the appellate court to reassess the decision นะ SEC มองว่าศาลชั้นต้นเนี่ย ตีความกฎหมายหลักทรัพย์ผิด SEC จึงร้องขอให้ศาลอุทธรณ์เนี่ย พิจารณาคำตัดสินใหม่อีกครั้ง จบ สรุปคือ SEC เนี่ย จะขออุทธรณ์ให้การซื้อขายบน Exchange การแลกเปลี่ยนกันเนี่ย เป็น Security นะครับ ถามว่าทำไมในเมื่อ SEC ยื่นอุทธรณ์นาทีสุดท้ายเนี่ยทำไม XRP Token ไม่ร่วง ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คำตอบง่ายๆเลยเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ก่อนที่จะมีการอุทธรณ์จาก SEC เนี่ย ลุงทรัมป์ออกมาแถลง ในคำแถลงนะครับ ลุงทรัมป์บอกว่ากฎระเบียบนโยบายภาครัฐที่มีอยู่ทุกวันนี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง การโจมตีนวัตกรรมใหม่ๆ จะต้องหยุดลง ผมต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นที่หนึ่งด้านอุตสาหกรรมคริปโต ทุกๆหนึ่งข้อของระเบียบใหม่เนี่ย มันจะมาลบระเบียบเก่า ระเบียบโบราณโบราณถึง สิบ ข้อ เพราะเราต้องการเปิดรับอุตสาหกรรมแห่งโลกอนาคตนะครับ หลังจากนั้นศูนย์ข่าวรอยเตอร์นะครับ ออกมารายงานว่า ทรัมป์ได้สั่งการให้ตัวแทนพรรครีพับลิกันเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะปฏิรูปหน่วยงานกำกับดูแล คำสั่งนี้อาจรวมถึงการยุติการปราบปรามอุตสาหกรรมคริปโตเป็นเวลาชั่วคราว ในระหว่างการปรับปรุงกฎระเบียบของอุตสาหกรรมคริปโต ส่งผลให้พอข่าวนี้ออกมาเนี่ย นักวิเคราะห์ทนายความดังๆที่ออกมาตามคดีนี้ มองเป็นเสียงเดียวกันว่า คดีนี้กำลังจะถูกยุติในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับคร่าวๆที่ผมเล่าเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง ใครที่อาจจะเผลอทำนู่นทำนี่อยู่เนี่ย ดูภาพนี้ภาพเดียว นี่เป็นภาพโดนัลด์ทรัมป์ถ่ายรูปกับ Ripple ซี อี โอ แล้วก็คุณสจวต อัลโดราดีที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของบริษัท Ripple เนื่องในวโรกาสที่บริษัท Ripple เนี่ย บริจาค XRP Token ให้โดนัลด์ทรัมป์มูลค่ากว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่หรือเปล่าที่เป็นเหตุผลให้ถึงแม้ SEC จะยื่นอุทธรณ์เนี่ย XRP Token ก็ยังเป็นโทเค็นที่อยู่ยงคงกระพัน เพื่อนๆสายมูคิดไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆนะครับ มาพูดถึงตัวเลข ซี พี ไอ เมื่อคืน เมื่อคืนมีคนถามเข้ามาว่า พี่ทำไม ซี พี ไอ ออกมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการไว้ แต่หุ้นพุ่งคริปโตก็พุ่งนะครับ ถ้าให้ผมตอบสั้นๆเนี่ย Headline ซี พี ไอ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ดีนะ ถือว่าเป็นขาขึ้น แต่ตัวเลข Core ซี พี ไอ ที่ไม่รวมอาหารและพลังงานเนี่ย มันค้ำหมวกกันน็อกเราอยู่นะ มันออกมาตลาดคาดการณ์ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ออกที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกอบกับเหล่าสถาบันแทบจะทุกสถาบันเนี่ย คาดว่าตัวเลข ซี พี ไอ เมื่อคืนจะออกมาเละเหมือนกับตัวเลข Non-Farm นะ ทั้งแบงก์อเมริกา Deutsche Bank Goldman Sachs Morgan Stanley แทบจะทุกเจ้าคิดว่า Core ซี พี ไอ ออกมาเละแน่นอน แต่ผลปรากฏออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ โดยรวมถือว่าไม่ดี ถือว่าเป็นตัวเลขที่แบบให้เราได้พักหายใจนะ แต่ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบต่อไป ยี่สิบเก้า มกราคมวันตรุษจีนเนี่ย ยังไงเฟดก็คงดอก เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่ขึ้นไม่ลด ที่เหลือก็จะเป็นการบ่นเรื่อง Service Inflation ซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องดูกันต่อไปว่าลุงเจริญว่าไง วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
والله العظيم. بسم الله عليك. السلام ورحمة الله وبركاته. والله العظيم. بسم الله عليك. السلام ورحمة الله وبركاته. والله العظيم. بسم الله عليك.